เมื่อปั้นได้รูปทรงโทนแล้วก็จะถึงขั้นตอนของการนำไปผึ่งเป็นการผึ่งชิ้นงานเพื่อให้ดินที่ปั้นโทนอยู่ตัวก่อนนำไปเผาโดยช่างจะต้องนำโทนที่ปั้นสำเร็จเป็นรูปทรงเรียบร้อยแล้วนำมาผึ่งเพื่อให้ดินแห้งขั้นตอนการผึ่งนี้ช่างต้องมีความพิถีพิถัน ต้องระมัดระวังไม่ให้ชิ้นงานที่นำมาผึ่งนั้นโดนลมโกรกจนแห้งเร็วเกินไป เพราะจะทำให้แตกขณะที่ทำการเผาได้ ขณะเดียวกันก็จะต้องแห้งสนิท เมื่อนำไปเผาจะได้เกิดการหดตัวเท่ากันตลอดทั่วชิ้นงาน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน